จิกหมอนทั้งด้อม โต้งพลอย คลั่งรักสาดหวานกันแบบรัวๆ เรียกได้ว่าชัดเจนแบบไม่ต้องลุ้นแล้วสำหรับคู่นางเอกสาวพลอยเฌอมาลย์และแรปเปอร์หนุ่มโต้ง ทูพี หลังลุ้นกันมาสักพักใหญ่เมื่อสองคนโสดมาปะกันย่อมต้องสปาร์คเป็นเรื่องธรรมดา ล่าสุดส่วนตัวมัมอย่างสาวพลอยได้โพสต์รูปคู่โต้ง ทูพี พร้อมแคปชั่น I told the star about you ทำเอาหลายคนมองว่าเป็นการประกาศสถานะแบบไม่ต้องคาดเดาอีกต่อไป แถมพี่น้องคนบันเทิงยังเข้าไปแซวเพียบ ล่าสุดความคลั่งรักของคู่นี้ก็เพิ่มดีกรีความร้อนแรงไม่แพ้องศาความฮอตของแดดประเทศไทยเลยทีเดียว เห็นได้จากการโพสต์โมเมนต์สวีทตอนอยู่ด้วยกันแบบรัวๆ เห็นได้จากการผ่าแดดไปกินโอ๋แอ๋วกันแบบหวานเย็นชื่นใจ แถมยังมีช็อตที่หนุ่มโต้งตักน้ำแข็งใสป้อนให้สาวพลอยด้วยความหวานเย็นจนเขินทั้งด้อมไปเลยจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันเลยค่ะ